มีข่าวแว่วสนั่นวงการละครเมื่อแอนทองประสมเตรียมดึงต่อธนภพประกบคู่แมทภีรนีย์ครั้งแรก ด้านพระเอกฮอตแอบแย้มผลงานครึ่งปีหลัง เรียกว่าฮือฮากันไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อมีข่าวแว่วๆมาว่าผู้จัดและนางเอกคนสวยแอนทองประสม เตรียมดึงตัวพระเอกสุดฮอตต่อธนภพลีรัตนขจรมาประกบคู่กับนางเอกรุ่นพี่แมทภีรนีย์คงไทย เป็นครั้งแรกหลายคนเอ่ยปากอยากดูเคมีใหม่ของคู่นี้กันเป็นแถว งานนี้จะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ ต้องไปฟังจากปากของพระเอกหนุ่มกัน ต่อธนภพลุ้นเล่นละครคู่แมทภีรนีย์ล่าสุดต่อธนภพได้ออกมาอัปเดตผลงานใหม่ให้แฟนๆติดตามกันรวมถึงประเด็นร้อน เตรียมเล่นละครประกบคู่แมทภีรนีย์หลายคนลุ้นกันว่าทั้งคู่จะมีโอกาสมาเจอกันจริงหรือไม่ ซึ่งต่อเผยสั้นๆว่า โปรเจกต์ผมอยู่ครึ่งปีหลัง เมื่อถามว่าติดตามผลงานแมทบ้างไหม พระเอกหนุ่มบอกว่าสมัยที่เล่นบ่อยๆกว่านี้มีโอกาสได้ติดตามครับ ถ้าวนมาเจอกับผม ผมเป็นคนที่ร่วมงานได้กับทุกคนอยู่แล้ว ถ้าพี่เขาโอเคทีมโอเคทำไมจะไม่ล่ะ ผมพร้อมจะเจอเพื่อนร่วมงานใหม่ เพราะเป็นคนที่เชื่อว่านักแสดงควรจะ explore สิ่งนี้ไปเรื่อยๆ ในแง่ของผู้เล่น มีลุ้นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้เอาที่ไม่อึดอัดแต่ลุ้นไปก่อน เรื่องข่าวของแมท กังวลไหมว่าจะกลบเรื่องผลงาน ผมไม่กล้าคาดเดาอะไรพวกนี้เลยครับ เพราะหลายๆครั้ง ที่เราพยายามคาดเดาแล้วก็ไม่ถูกสักทีอาจจะมีผลหรือไม่มีเป็นสิ่งที่เหนือการควบคุม สิ่งที่เราควบคุมได้คือคุณภาพของงาน